ผิดไปแล้วผิดไปแล้วแต่ก็ยังยืนยัน ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
แบบผมถามเราพูดออกไปไม่ใช่อ่าน แต่พี่พยายามเข้าใจคอนเซ็ปต์แล้วก็
รองครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามความ
เอาใหม่ลองหนึ่งครับพี่ไก่ก่อนนะ
แล้วลองมีมาตรการ ในการดำเนินการเกี่ยวกับการเข้าแถวเนี่ยครับ ต่อไปเนี้ยครับเป็นยังไงบ้างครับ ใหม่
เออว่ะมันต้องมี
ไม่ต้อง
เอาเลย
ธรรมดา
แล้วน้องลีพอจะทราบหรือเปล่าครับว่า หนุ่มๆคนไหน ในสทเป็นผู้ชาย
ครับ
ตรงขุมขน
ทาง
ไม่นี่
อะไรนะ
เขียนแล้ววาง
เขียนตัวใหญ่ๆ
เนี่ยเขียนมาแล้วว่า
ได้
ขยันให้เหงื่อออกขุมขน
เงียบ
ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขน ดีกว่า
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
แล้วยากจน
แล้วยากจน
จนน้ำล้น
จนน้ำล้นออกทางตา
เสียงเงียบ
เดี๋ยวนะ
ไม่ทำได้
เสียงแบบว่า
สังจำได้
อะไรต่อ
ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขน ดีกว่ายากจน แล้ว
ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจน
นะฮะ
จนน้ำล้นออกทางตา
เขียนได้ป่ะ
ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขนดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจน
เอาแค่นี้ก่อน
ล้นออกทางตา
ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขน ดีกว่ายากจน จนน้ำล้น ออกทางตาเหงื่อออกทางขุมขน ดีกว่าขี้เกียจจนยากจน จนน้ำล้นออกทางตา
เขียน
ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขน ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจน จนน้ำล้นออกทางตา
ฉันนั้นดูไม่ดี